ซูมให้ไว อั้มพัชราภาเข้าวัดทำบุญแถมอุดหนุนแม่ค้าลอตเตอรี่ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ทั้งสวยและใจบุญสมฉายานางฟ้าซุปตาสำหรับสาวอั้มพัชราภาชัยเชื้อที่ใครๆก็รู้ดีว่าเธอมักจะชอบช่วยเหลือผู้อื่นที่เดือดร้อนอยู่เสมอรวมถึงอย่างชอบช่วยเหลือน้องหมาน้องแมวอยู่บ่อยๆล่าสุดสาวอั้มพัชราภาก็ถือโอกาสในช่วงวันหยุดเทศกาลวันสงกรานต์เข้าวัดทำบุญเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตต้อนรับปีใหม่ไทยแต่งานนี้บอกเลยค่ะว่าพีคกว่านั้นเมื่อเจ้าตัวโพสต์ ไอ จี Story ถือลอตเตอรี่ในมือหลายใบพร้อมกับบอกว่า พ่อค้าแม่ค้าขายเก่งหยิบเงินออกจากบ้านมาเหลือกับบ้านสองร้อยบาทกะว่าจะไม่ซื้อ งานนี้ถูกอกถูกใจเหล่าบรรดาแฟนคลับรวมถึงคอหวยนักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทั้งหลายที่พากันซูมส่องเลขหวังปังในงวดวันที่ สิบหก เมษายนนี้ด้วยค่ะ